สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ นี่คือทิ้งคิดคลับกับไจตนย์ค่ะพบกันได้ทุกที่ทุกเวลานะคะนอกจากเวลานี้ยังพบกันได้ใน YouTube ค่ะทิ้งคิดคลับหาคำนี้นะคะหรือไม่ก็เทปรายการทิ้งคิดคลับหรือจะเป็นทิ้งคิดใจเป็นอิสระก็หากันเจอนะคะวันนี้มีคำถามจากคุณยิ่งทำยิ่งดีค่ะ คุณยิ่งทำยิ่งดี บอกว่าอยากให้ยกตัวอย่างคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้อง อยากให้ยกตัวอย่างคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนให้เราปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องนะคะ เอางี้ง่ายๆเลยค่ะคุณยิ่งทำยิ่งดีค่ะ บทสวดมนต์ที่เราสวดกันบ่อยๆนะคะเราสวดมนต์เรากราบพระสวดมนต์เนี่ย อรหังสัมมาเนี่ยนะคะแล้วก็มานโมตัสสะแล้วก็มาอิติปิโสใช่ไหมคะเป็นคำสวดสรรเสริญพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ ที่เราสวดกันอันนี้แหละค่ะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าในเรื่องของการปฏิบัติตั้งแต่ต้นเลยนะคะสิ่งเนี้ยบางทีเราพอเราแปล เราอาจจะ แปลตรงจุดหรือเปล่าหรือว่าบางทีเราสวดมนต์แบบไม่ได้แปล เราก็เข้าถึงในระดับหนึ่งเท่านั้นเองถ้าแปลแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่า เป็นเพราะสิ่งที่พระพุทธองค์นั้นโอ้โหพระองค์ทรงเสียสละ ราชสมบัติเสียสละชีวิตที่สุขสบายเพื่อที่จะมาหาความรู้ในเรื่องนี้ มาให้ คนในโลกนี้ได้หลุดพ้น ได้พ้นจากความทุกข์ความทุกข์ไม่ได้แค่ทุกข์กายหรือว่าทุกข์ใจแต่ความทุกข์มันหมายถึงความเสื่อมคือทุกอย่างเดินไปสู่ความเสื่อมทุกอย่างมีเวลาของมันมีเกิดขึ้นแล้วก็มีตั้งอยู่แล้วก็มีดับไปเราจะพ้นจากตรงนี้ได้ยังไงพระพุทธองค์เสียสละมามากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราระลึกถึงพระ กรุณาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณ พระวิสุทธิคุณของพระพุทธองค์ เนี่ยที่เราสรรเสริญ นะคะแล้วก็มีบท ที่ได้ตรัสพระพุทธองค์ได้ตรัสในเรื่องนี้นะคะว่าในอิติปิโสใช่ไหมคะ ช่วงตรงที่ว่า สันทิฏฐิโกก็คือธรรมที่บุคคลพึงเห็นได้ด้วยตนเองเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสในเรื่องนี้คำสอนนี้เป็นคำสอนของการปฏิบัติเลยนะคะว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นศาสนาของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ก็ย้ำว่าธรรมที่บุคคลจะพึงเห็นได้ด้วยตนเองนี่แหละธรรมที่กล่าวดีแล้วเนี่ยนะคะก็คือเนี่ยพอปฏิบัติแล้วเนี่ย ก็จะเห็นได้ด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นมันต้องปฏิบัติมันถึงจะเห็นได้ด้วยตนเองถ้าไม่ปฏิบัติมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเห็นได้ตนเองนะคะแล้วอะไรล่ะอากาลิโกไม่จำกัดกาล ไม่จำกัดเวลาและสถานที่ ไม่จำกัดว่าไม่ใช่แปลว่า ทันสมัยเสมอเท่านั้นนะคะแต่ไม่จำกัดกาลหมายถึง เวลาไหนก็ได้ตอนไหนก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วสิ่งที่ตรงไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้เนี่ยมันต้องมีที่ด้วย ที่ไหนล่ะ ก็ที่ที่เรารู้ทันมันในขณะนั้นน่ะเรากำลังทำอะไร เราสัมผัสได้ณขณะนั้นณขณะที่เรากำลังรู้สึกเจ็บณขณะที่เรากำลังแตะของณขณะที่เรากำลังคิดณขณะนั้นเลยเนี่ยนะคะอากาลิโก เป็นธรรมที่ควรเรียกกันมาดูเอหิปัสสิโกนะคะเอหิปัสสิโกเนี่ย คือต้องเรียกให้มาดู อ้าวมาพิสูจน์ก็คือมาพิสูจน์นั่นแหละ บอกว่าเธอจะเห็นเองและบรรลุได้โดยไม่จำกัดกาล ก็ ลงมือสินะคะต้องลงมือพิสูจน์ โอปนยิโกก็คือน้อมมาใส่ตนก็คือมาพิสูจน์ดู มารู้ณเวลานั้นชั่วขณะนั้นว่าเรากำลัง อะไรอยู่ทำอะไรอยู่ อาการของเราเป็นยังไงณเวลานั้นเรียกว่าปัจจุบันขณะเนี่ยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะเราจะรู้ได้เฉพาะตน ไม่มีใครมารู้แทนเรา เราก็รู้แทนใครไม่ได้อันนี้แหละเป็นคำสอนตั้งแต่ต้นเลย บอกมาตั้งแต่ต้นเลยว่าเนี่ยตรัสดีแล้วธรรมะที่พระองค์ทรงค้นพบเนี่ยพระองค์ตรัสดีแล้วแล้วเราก็ลงมือได้แล้วเราก็จะ ได้รู้เฉพาะตนอันนี้แหละค่ะคือการปฏิบัตินะคะเป็นหลักการของการบอกเราว่าพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่จะต้องลงมือปฏิบัติถ้าไม่ปฏิบัติก็ยังคงสงสัยอยู่นั่นแหละเอ๊ะใช่เหรอเอ๊ะจริงเหรอเอ๊ะเป็นอย่างนั้นเหรอเอ๊ะเป็นอย่างนี้เหรออยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นลงมือเมื่อไหร่เราก็จะรู้ได้เฉพาะตนลงมือในตอนที่เรารู้ณเวลานั้นคืออะไรก็คือสติไงคะ เราต้องมีสติโดยรวมๆแล้วทั้งหมดนี้ก็คือการเจริญสตินั่นเองเมื่อเรามีสติอยู่ในปัจจุบันณขณะนั้นอันนี้แหละเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนมาตั้งแต่เริ่มต้นและแม้กระทั่งก่อนช่วงพุทธปรินิพพานพระองค์ก็ตรัสว่าอย่าประมาท อย่าประมาทนั่นก็คือการเจริญสตินั่นเองนี่แหละค่ะคือคำสอนในเรื่องของการปฏิบัติที่เห็นชัดที่สุดนะคะก็ขออนุญาตแบ่งปันกับคุณยิ่งทำยิ่งดีแล้วก็คุณผู้ฟังนะคะขอบคุณสำหรับคำถามที่ถามมาคำถามทุกคำถามถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะส่งมาได้ที่ Facebook ทิ้งหาทิ้งไม่เจอก็ไปหา No More Thinking นะคะ No More Thinking ก็เขียนต่อกันเลยและตอนท้ายตัว G ก็เปลี่ยนเป็นเลข9ก็จะเจอเราเลยฝากคำถามไว้ใน inbox แล้วเราก็นำมาแบ่งปันกันในเวลานี้นะคะวันนี้ต้องลาแล้วล่ะค่ะวันพรุ่งนี้กลับมาใหม่ที่นี่ที่เดิมสวพ FM 91 เราเพิ่งได้ทิ้งคิดคลับกับไจตนย์สวัสดีค่ะ